สร้างแป้นได้แต้ม
สอง
หนึ่งศูนย์
ห้า
หนึ่งศูนย์นะครับเอาละครับ เอาเปมา เอาเปิดเอายก
เสียเบียร์มาดามจอยได้แต้ม
เอา
สร้างแป้นได้แต้ม
สาม สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สองนะครับ
สร้างแป้นได้แต้ม
เสียเบียร์มาดามจอยได้แต้ม
สามศูนย์
สามศูนย์สั่งแฟนเซิร์ฟมาโอ้เซิร์ฟไม่ข้ามเหมือนกันนะครับ
หลงฝางได้แต้ม
สอง สี่ บ้านแท่นวิทยาเอได้แต้ม
หนึ่งสาม สร้างแป้นได้แต้ม
สี่ สาม
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง เอาเปมา เอาเปิด
เสียเบียร์มาดามจอยได้แต้ม
เอายกขึ้นไป
สร้างแป้นได้แต้ม
สาม ห้า
หนึ่งห้า ผู้แขน
เสียเบียร์มาดามจอยได้แต้ม
หลงฝังได้แต้ม
ขวัญข้าวอย่าดึงตะกร้อไว้ขวัญข้าวมั่นใจตัวเองอย่าดึงตะกร้อไว้ปล่อยตะกร้อออกไปให้เขาเลย
ห้า สอง
หก สาม
เอา
สร้างแป้นได้แต้ม
กล้าโยนนะ
เสียเบียร์มาดามจอยได้แต้ม
สองหก
เน้นจุดให้น้องหน่อย
สร้างแป้นได้แต้ม
ตะกร้อนะ ปล่อยมาเลย
สาม
เขาก็เสิร์ฟเอา
เจ็ด
อย่างเดียว
เจ็ด สอง
บ้านแท่นวิทยาได้แต้ม
หลงฝังได้แต้ม
โยนใหม่ดิมั่นใจตัวเองดิ ไปเน้นจุดให้น้อง
สามเจ็ด
เจ็ด สี่
บัตรเป็นแต้ม
บางแท่นวิทยาได้แต้ม
แปดสาม
ห้า
สร้างเป็นแต้ม
เจ็ด เสียเบียร์มาดามจอยได้แต้ม
สามเก้า เสีย น้องสองแต้ม
แปด ห้า
ไม่จำเป็นต้องเตะ เปิดชมอย่าง
เก้าสี่
เสียเบียร์มาดามจอยได้แต้ม
สร้างเป็นแต้ม
มั่นใจลูกโยนนะ
สิบ สี่
ดันหลังไป ไม่ถึง
เอาเปิด เอายกขึ้นมา
ห้า
เอาเตะมาโอ้ย
สร้างเป็นแต้ม
เสียเบียร์มาดามจอยได้แต้ม
สิบเอ็ด สี่
สิบ
น้องฝางได้แต้ม
เสียเบียร์มาดามจอยได้แต้ม
ห้า สิบเอ็ด
ห้าต่อสิบเอ็ด
สร้างเป็นแต้ม สิบสอง ห้า
สิบสองห้า เอาเปิดหัว
สิบเอ็ด
เอาขาขาขาพาดเด็ด
สร้างเป็นแต้ม
เสียเบียร์มาดามจอยได้แต้ม
ห้า สิบสาม
ห้าสิบสามเอาเสือไปเปิดเข้าป่าเข้าดงโอ้ยไปแล้วครับเปิดออกข้างหลัง
ไหมว่าโยนได้เขาก็เสิร์ฟได้ ตัวเองต้องมั่นใจตัวเองก่อน
กระจายสอนรามภูพานนะครับ
สิบสามหก
สิบสามหก เอาเสือมาเปิดเอา ยก
เสียลูกอ้อม สร้างเป็นแต้ม
วิทยาได้แต้ม
อีกแต้มเดียวเกมหกสิบสี่
เปิดก็
เอาเปิด เอายกขึ้นมา เต้โอ้ยเปิดได้อยู่
หก
เอายกขึ้นไป
สิบสอง
ล้นล้น เอาเตะมาอีกรอบหนึ่งได้ไม่ได้ปักเขาให้โอ้
ออก
ยออก
หนองฝางได้แต้ม
เสียเบียร์มาดามจอยได้แต้ม
มั่นใจโยนไหลมาให้เขาเลยเดี๋ยวเขาเสิร์ฟเอา มั่นใจแล้วค่อยปล่อย
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดต่อสิบสี่ เอาเสิร์ฟไปโอ้นะครับ
สร้างไปได้แต้มสิบห้าเจ็ดนะครับนักกีฬาหลัง
สิบสาม
ห้าต่อ
หก
เป็นแดน
เซตที่หนึ่งนะครับสร้างแป้นชนะไปนะครับ
เสียเบียร์มาดามจอยได้แต้ม
ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่งทีมบ้านซักแป้นบีชนะด้วยคะแนนสิบห้าต่อเจ็ดนักกีฬาพักครับ
อีกแต้มเดียวเกม หก สิบสี่ บัตรแทนวิทยาได้แต้ม สิบสี่ เจ็ด บัตรแทนวิทยาได้แต้ม
หมดเวลาพักครับด้วยกระเส้นหลังในเซตที่สองทีมบ้านซักแป้นส่งและลงสนามครับ สองทีมพร้อม ศูนย์ศูนย์
แปด สิบสี่
ตั้งแต่แต้ม
เสียเบียร์มาดามจอยได้แต้ม สิบห้าแปดเกม
ศูนย์ หนึ่ง
นักกีฬาเส้นหลังเปลี่ยนแดน
หนองฝางได้แต้ม
ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่งเสียเบียร์มาดามจอยชนะด้วยคะแนนห้าต่อแปดนักกีฬาพัก
หนึ่งเท่า สร้างไปได้แต้ม หนึ่งสอง สร้างไปได้แต้ม สามหนึ่ง น้องฝางได้แต้ม สองสาม น้องฝางได้แต้ม
หมดเวลาแล้วครับทั้งสองทีมยืนเส้นหลังต่อไปเป็นการแข่งขันในเซตที่สอง เสี่ยเบียร์มาดามจอยส่งลงสนามครับ
สามเท่า สร้างไปได้แต้ม
สองทีมพร้อมเริ่ม ศูนย์ ศูนย์
สามสี่
ออก
สร้างไปได้แต้ม
วิทยาได้แต้ม หนึ่ง ศูนย์
ห้าสาม
ออก เสียเบียร์มาดามจอยได้แต้ม
สร้างไปได้แต้ม
หนึ่ง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ห้า บางแท่นวิทยาได้แต้ม
พร้อม สามหก
สอง หนึ่ง
น้องฝางได้แต้ม
เสียเบียร์มาดามจอยได้แต้ม
หก สี่
เอาเสิร์ฟไปเปิด เอายกขึ้นมาเอา
สอง เข้า
สร้างเป็นในแต้ม
ทางเป็นได้แต้มนะครับ
เสียเบียร์มาดามจอยได้แต้ม่
สี เจ็ด
สี่เจ็ด เอาเซิร์ฟมาโอ้ย
ออก สร้างเป็นในแต้ม
สอง สาม
แปดสี่
แปดสี่
สร้างเป็นในแต้ม
เสียเบียร์มาดามจอยได้แต้ม สี่ สอง
สี่เก้า
สาวสวยนะ สาวสวยนะ
ดี
เบา
เสียเบียร์มาดามจอยได้แต้ม
น้องฝังได้แต้ม
อ๋อ
เก้าห้า
อ๋อ
สอง
สร้างเป็น
ห้า
โอ้พี่นั่งอยู่
แต้ม
โอ้
หยุดครับ
เอาเชือกมัดไว้เอาเชือกมัดไว้ เดี๋ยวน้ำพุ่นเดี๋ยวน้ำพุ่น
ห้า สิบ
ห้าต่อสิบ เอาเสือมาเปิดโอ้ยนะครับ
น้องฝังได้แต้ม
เดี๋ยว
พร้อม ส่งได้
ต้นกล้า ต้นกล้าไปไหนล่ะ ต้นกล้าไปไหน
สิบ หก
เอาต้นกล้ามาถ่ายรูปไว้นี่หน่อยเบอร์สี่อ่ะ
บางแห่งวิทยาได้แต้ม
สร้างเป็นแต้ม
ทักทายติงลี่ด้วยนะครับเอ็ดมินยังอยู่ขอนแก่นอยู่นะครับงานงิ้วเมืองพล เมื่อวานงานซุปเปอร์ไฟทุ่งศรีเมืองวันนี้มางานงิ้วเมืองพลนะครับ
หกสิบเอ็ด
เจอกันปีหน้านะครับเจ้าติงลี่เอาเปิดโอ
ห้า สาม
้ยนะครับเสียแล้วครับ
น้องฝังได้แต้ม
บางแห่งวิทยาได้แต้ม
สิบเอ็ด เจ็ด
สิบเอ็ดต่อเจ็ด
สี่ ห้า
ลงสองแต้ม
แม่แม่ต้นกล้านี่นอนเบื้องอย่างเดียวเลย แม่ต้นกล้านอนเบื้องอย่างเดียว บ่มีคนไหนขนาดยางถ่ายรูปต้องไปลงคอนเทนต์
แท่งวิทยาได้แต้ม
ไปบ้านท่าอะไรเงา
แปด สิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ด เอาเสิร์ฟโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
สร้างเป็นได้แต้ม
ห้า เท่า
ทักทายป๋านาวด้วยครับแอดมินอยู่ขอนแก่นอยู่นะครับกับงานงิ้วเมืองพลนะครับ แล้วก็
เบียร์มาดามจอยได้แต้ม
รุ่นอายุสิบสองปีนะครับ
สิบสองแปด ลงสางได้แต้ม
ห้า หก ประเทศวิทยาได้แต้ม
เก้า สิบสอง
เมื่อวันที่สี่แอดมินอยู่เมืองพลขอนแก่น
สร้างเป็นได้แต้ม
วันที่ห้าเดินทางไปอุดร วันที่หกกลับมาที่ขอนแก่นเมืองพลตะกร้องานงิ้วนะครับ
ห้า
ยังอยู่กับการแข่งขันตะกร้ออยู่นะครับ
สิบสาม เก้า
แอดมินขับมอเตอร์ไซค์นะครับ
เสียเบียร์มาดามจอยได้แต้ม
เดินทางไปไหน ก็แอดมินขับมอเตอร์ไซค์นะครับ
สร้างเป็นได้แต้ม
แต่รู้ว่า ตั้งแต่วันที่วันที่สี่ขับมาเป็นพันกิโลแล้วนะครับ
ทีมโรงเรียนสเปนขอสิบตัวครับ
หก เจ็ด
อีกเต้นเดอะเกม เก้า สิบสี่
เก้าต่อสิบสี่
แท่งวิทยาได้แต้ม
สร้างเป็นแต้มสิบห้าเก้าเกมรับนักกีฬาเส้นหลัง ผลการแข่งขันในเซตที่สองทีมโรงเรียนบ้านสร้างแป้นบีชนะด้วยคะแนนสิบห้าต่อเก้าสรุปผลการแข่งขันโรงเรียนบ้าน
เอาเอาดอกแพรวาไปขู่นะครับ
เจ็ด
สร้างแป้นบีชนะ
โรงเรียนบ้านสร้าง
ห้า
สองต่อศูนย์เซตสำคัญครับ
แป้นชนะไปสองต่อศูนย์นะครับ เดี๋ยวคอยดูคู่ต่อไปนะครับดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็เลิกเตะแอดมินถึงจะเลิกไลฟ์สดนะครับ ยังมีอีกหลายคู่นะครับ
เสียเบียร์มาดามจอยได้แต้ม